สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดคั่วจิโป่มหอมๆแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมผักกันก่อนครับพี่น้อง ก็สิมีในส่วนของรากผักชี ตามไปด้วยใบมะกรูดนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นในส่วนของตะไคร้นะครับพี่น้องเนาะ ล้างให้สะอาดๆนะครับพี่น้อง ล้างสะอาดๆแล้วเราก็หั่นเป็นซอยบางเนาะพี่น้องเนาะ ซอยยาวแหน่จักหน่อยนะครับ หั่นให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สมุนไพรเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาจิโป่มมาล้างซะก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อจิโป่มมาทั้งเบิด 100 บาทครับพี่น้อง เบิ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ ล้างให้มันสะอาดๆซะก่อนครับพี่น้อง ก่อนเอาขึ้นไปคั่วนะครับเนาะ ล้างน้ำทีหนึ่งแล้วเราก็เทถิ่มซะก่อนนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่ใหม่ แล้วก็ล้างให้มันสะอาดๆ แล้วก็เทเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปค้างกระทะนะครับเนาะ เริ่มคั่วกันเลยครับพี่น้องครับ ค้างกระทะแล้วแล้วเปิดเตาแก๊ส เปิดไฟอ่อนๆซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ลนกระทะให้มันฮ้อนซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ให้มันแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำมันใส่ครับ ใส่หน่อยๆนะครับพี่น้อง เป็นหยังต้องเอาน้ำมันใส่นะครับ เพราะว่าบ้านหุ่นหมีสิผัดให้สมุนไพรเฮาหอมๆซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ผัดทั่วไปทั่วมา ทั่วไปทั่วมา สมุนไพรก็เริ่มหอมแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของจิโป่มเฮานะครับ มาใส่ลงไปเลยครับพี่น้องนะครับ ใส่จิโป่มลงไปแล้วก็ผัดจักหน่อยซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คั่วจิโป่มจักหน่อยแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเติมน้ำลงไปนะครับ ให้จิโป่มมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเติมหลายนะครับ เติมหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ในส่วนของน้ำนะครับ จิโป่มเฮาบ่ได้หลาย บ่ต้องใส่หลายนะพี่น้อง คั่วสุกง่ายอยู่แล้วนะครับเนาะ เติมน้ำเข้าไปแล้วเราก็คั่วให้จิโป่มมันเริ่มสุกซะก่อนนะครับพี่น้อง เราค่อยปรุงนะครับ จุลไปจุลมา ขนาดยังบ่ได้ปรุงก็เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง น้ำลายพ่อบ้านหุ่นหมีเริ่มแตกอีกแล้ว หิวข้าวแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เอา จิโป่มเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็เริ่มปรุงครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็ง่ายๆก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ ตามไปด้วยนะครับ เกลือครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือพ่อใหญ่ชูครับพี่น้อง หรือผงชูรสนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็ปิดท้ายในการปรุงด้วย ซอสฝาเขียวครับพี่น้อง สูตรกะทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ในการเฮ็ดกับข้าวของสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการปรุง เฮาก็คั่วให้มันแห้งเนาะพี่น้อง บัดนี้นะครับเนาะ คั่วตุโลไปตุโลมา ตุโลไปตุโลมาก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิปิดไฟนะครับ แล้วก็เอาไปเทใส่จานให้เบิ่งว่าหน้าตาคั่วจิโป่มสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเป็นตากินขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมนูง่ายๆครับ สวัสดีครับ